สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราพาทุกคนมาดูผักชีกำลังงอกนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ผักชีไทยเนาะ แล้วก็ตัวนู้นก็จะเป็นผักชีลาวค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ออกมาเราจำไม่ได้ว่าเราเพาะอะไรไว้นะ ตอนนี้เราก็เพิ่งเพาะนะแต่ต้องรอเขาขึ้นมาก็จะเป็นคะน้า ตอนนี้เราก็เพิ่งจะลงถั่วฝักยาวเมื่อวานนี้นะ แล้วก็จะเป็นมะเขือนะที่พี่เขาให้มาจากเท็กซัสเพิ่งจะเอามาโรย และนี่เห็นบวบเราไหมเม็ดบวบของเรา Yes baby what happened กำลังงอกนะทุกคน เม็ดบวบของเรากำลังงอก เราลงบวบไว้ แล้วก็ลงสาระแหน่ สงสัยสาระแหน่เราไม่เคยขึ้นหรอก ทุกปีนะ เราไม่เคยเห็นสาระแหน่เราขึ้นเลยนะ ก็จะลงเม็ดบวบของเม็ดบวบฝรั่งไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีลาวเนาะ ดูขึ้นผักชีลาว ตะโมตะแมะ Yes honey โอเค ตัวนั้นก็ลงกะเพราไว้ด้วยเนาะ พี่เขาให้กะเพรามา นี่ก็จะเป็นพริก อย่าเพาะเพิ่งจะเพาะเมื่อวานเนี้ยจะเป็นพริกใหญ่ พริกสีเหลืองสีแดง แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศ Yes เห็นไหม ผักชีลาวของเรา เราเอาออกมาตากแดดนะทุกคน ออกมาตากแดดได้2-3วันแล้วเห็นไหมมันเริ่มงอกขึ้นมา เอาไปไว้ใต้หลังคาบ้านนะมันไม่ค่อยโดนแดดเนาะมันก็เลยไม่อยากงอก เห็นไหมพอมันได้แสงแดดเนาะมันได้วิตามิน มันเริ่มโตขึ้นมาแล้วเห็นไหมผักชีลาว เรามาโรยไว้นะคะนะ Yeah แล้วก็ไอตัวโอเคค่ะนี้บวบกำลังแทงหน่อเนาะอันนี้ผักชีบ้านเรานั่นแหละค่ะเนี่ยแล้วก็ผักชีลาวกำลังออกหน่อ yes แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ เราโรยผักชีไทยไว้อีกนะหอม เอาหญ้าแห้งมาโปะไว้ไม่งั้น แมวมาขี้มาเยี่ยวนะทุกคน โอเคค่ะนี่แล้วก็จะเป็นผักชีเหมือนกันนะคะโรยไว้แปลงหนึ่งนะ แล้วก็ ข้างบ้านนะ เราก็จะเอา มะเขือเทศ ไปฝังไว้นะคะ ห้าหกหลุม <laughs> ข้างบ้านข้างกำแพงบ้าน มันจะได้แบบเกาะขึ้น นะ น้ำยังไม่ได้เอาไปรดเลย ลืมด้วยซ้ำ โอ้ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยจำไม่ได้นะเนี่ยว่าเราลงอะไรนะทุกคนเราจำไม่ได้ ไอตัวที่แตกขึ้นมาเนี่ย มันคือต้นอะไรเราก็ไม่กล้าถอนนะ เรากลัวว่ามันเป็นผัก เราไม่กล้าถอน แล้วก็โอ้ยดูนะ มันขึ้นมาตะมุตะมินะทุกคนโอ้ยผักชีลาว เพาะขึ้นไวมาก ผักชีลาวถ้ามันโดนแดดดีๆนะทุกคน มันขึ้นไวมากๆ อันนี้ก็ ลงคะน้าไว้ ยังไม่ถึง 4 วันเลย ไม่รู้ว่ามันงอกหรือยัง ก็ต้องรอดูกันต่อไป ดู Radius เมเรนากล้าไว้ให้ เหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เอาออกมา ให้มันโดนแดดข้างนอก หิมะดันตกไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย2 วัน 2 คืนไปเลยจ้า ไปตั้งแต่คืนนั้นแล้วที่เอาออกมาตั้งไว้แล้วหิมะมันตกเที่ยงคืน ไม่เป็นไร เรายังมีสำรอง อันนี้ก็ขึ้นมาดีจังโดนแดด โอ้ย แทงหน่อขึ้นมาตั้งต้นขึ้นมา ออกมาจากไอ้นี่เต็มเลย ดูเลย นะ ชอบนะคะ ชอบ ดูว่า ถั่วฝักยาวเราจะได้กินไหมพ่อแม่พี่น้อง ถั่วฝักยาวมะเขือเราโรยมะเขือไว้ด้วย <laughs> เอ้ยกะเพราก็มี Yes honey เดี๋ยวก็จะได้เห็นบวบฝรั่งของเราแล้ว บวบฝรั่งของเรานี่แบบ ทุกคนเห็นแล้วแบบว่า จะแบบว่าโอ้มันดกจังนะ เมื่อปีแรกเราปลูกบวบฝรั่งนะทุกคน โอ้ยเก็บกิน ทุกวัน นี่ผักชีลาวโอ้ขึ้นตะมุตะมิงามจัง เอาละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่มาชมผักด้วยกันทุกคน เห็นอันนี้ไหม เห็นไอ้ แทงหน่อของเราไหมบวบฝรั่งแทงหน่อแล้วนะ เอ้ยบวบฝรั่งแทงหน่อแล้ว <laughs> เกือบทุกกระถางเลยมั้งเนี่ย ว้าว ว้าว แทงหน่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบวบฝรั่งฉัน ไปแล้วนะคะทุกคน bye bye จ้า